สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพามาดูการติดตั้งปั๊มรุ่น ซี พี นะคะ หรือว่าปั๊มนะคะที่เพิ่มแรงดันเฉพาะจุด ปั๊มรุ่นนี้นะคะ เรามี สอง รุ่นย่อยให้เลือกกันเป็นตัวของท่อ สี่ หุ่นและท่อ หก หุ่นนะคะสำหรับบรรยากาศหน้างานจะติดตั้งเป็นยังไง เดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ
ครับวิธีวิธีการต่อนะครับตัว ซี พี ของเรานะครับก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ให้นะครับก็คือบ้านทุกหลังเนี่ยจะมีเครื่องทำน้ำอุ่นอยู่แล้วนะครับเราสามารถจ้ำนะครับจากเบรกเกอร์นะครับเครื่องทำน้ำอุ่นเนี่ยเข้ามาที่ตัวปลั๊กอะแดปเตอร์ได้เลยนะครับแค่นี้เองฮะต่อลักษณะแบบที่ผมทำนี่นะครับแค่นี้เองฮะก็สามารถใช้งานได้เลยครับง่ายๆเลยครับ
ปั๊ม ซี พี นะคะ หรือ Circulation Pump ตัวนี้นะคะ เขาจะช่วยเพิ่มแรงดันเฉพาะจุดค่ะ เหมาะสำหรับลูกค้านะคะที่ต้องการปั๊มนะคะ ตัวที่เล็กๆ ไม่ต้องใช้ถังเก็บน้ำนะคะ ใช้เพิ่มแรงดันแค่เฉพาะจุด หนึ่งถึงสอง จุดนะคะ อย่างการใช้กับตัวฝักบัวนะคะ หรือว่าจะเป็นอ่างล้างหน้าใช้กับชักโครกนะคะ หนึ่ง จุด หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ใช้กับรถฟู้ดทรัคนะคะ ใช้กับคาเฟ่ต่างๆ ก็สามารถใช้ตัวปั๊ม ซี พี ตัวนี้ได้เช่นกันค่ะสำหรับลูกค้าที่สนใจซื้อนะคะสำหรับสินค้าตัวนี้เรารับประกันนะคะ สอง ปีเต็มเลยนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อด้านบนได้เลยนะคะ